อะไรคือเหรอ
โอ้โหมัน
เอาดิอม
ไม่
เกาเกา
เร็วเร็ว
ทำไม่ได้อ่อนกัน เออทำอะไรเหรอ ฮัลโหลพี่
เฮ้ย
ทำไมเธอต้องยิ้ม
ไอ้มิวไม่ใช่
ทำไมเหรอ
อย่ากวนตีน
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน
ไอ้มิว
ทำไมเธอต้องมาทุกคำที่
มองเห็นเหรอวะ
ไม่เห็นได้ไงมือมอเตอร์ไซค์
ไอ้ โอ้อย่าเล่นเหี้ยแบบนี้
นี่
เล่นอะไรไม่ได้
อย่าบังกล้องอย่าบัง
มือ
เฮ้ย
ล้างมือ
มือเปิด
โอ้ย
ไอ้อย่าเยอะดิ
พอแล้วกูปวดขี้
โอ้ย ไอ้เหี้ยอะไรเล่นกันอะ ที่คุณคนนี้แกมันเหงา
เฮ้ย
เสียงดัง
เฮ้ย ออกไปสัตว์ เฮ้ย อย่างนี้ต้องแท็กลงเฟซ เดี๋ยว
มึงไม่น่าเคาะเลยเคาะทำไมวะ
นั่งคุยเพื่อนมาก่อน เหงาไหมเพื่อนเหงาไหม
เฮ้ยไอ้ยังมีตาคนไหวเฮ้ยเข้าห้องนู้นเลย
เฮ้ยเลิกหวาย
กูพยายามกลับมาห้องซ้ายห้องซ้ายเนี่ยไอ้ยี่นี่กูบอกห้องขวา
เฮ้ย
คนมา
เดี๋ยวตดอุ้ยจับที่
เฮ้ย เหี้ยขี้หมา
เฮ้ยประตู โอ้ยสัตว์ เอาอย่า เอาอย่า เฮ้ยเอาไป
ไอ้เชี่ยเอาไปสัตว์ มันไม่ดีมันไม่ดี ภารกิจลุล่วงไปแล้ว
โอ้มอย่าแกล้งเพื่อน
มึงหยิบให้กูกันดิ มึงหยิบให้กู
ไอ้สัตว์ไอ้เด็กนั่น
เฮ้ยมึงหยิบให้กูดิ
อย่าเล่น
มาออกเดี๋ยวร้องไห้
กินมากเลย
โอ้มึงเหยียบขี้หมาทำไมแล้ว
โอ้ยแม่เฮ้ย
ล้างตีนอยู่
เฮ้ยเราไปฟังกล้อง
ไอ้เหี้ยบังบังบัง
จะเคาะทำไมวะมึงไม่น่าเคาะเลยมึงก็ดึงกางเกงขึ้นนี่
เดี๋ยว
กูเข้ามามึงเอานี่ฉีดพวกกูเลย
เร็วปวดขี้เร็ว
ต้องบุกไป
อะไรวะ
เฮ้ยโอ้โห
เล่นอะไรกัน
เฮ้ยมีตดนะใครตด
ไม่ใช่
เฮ้ยเพื่อ
เฮ้ยขอแปรงฟันหน่อยนะ
เฮ้ยไม่เอาแล้วเมื่อกี้งง
เฮ้ยกูลืมของแป๊บนึงกูลืมของ
โอ้ย
อย่างนี้ไม่เป็นอีกเหรอโอเค
กูได้แต่
เราไปหาอะไรกินกันแล้ว ไป
เฮ้ยกูลืมไปกูลืมว่ามันยัก
เฮ้ย ขอแก้วหน่อย
มันถือที่ฉีด ไม่เอาแล้ว
เอ้า มีคนอยู่เหรอนึกว่ามีคนอยู่